สวัสดีครับสชนิวส์นะครับ ตอนนี้สชนิวส์มาทำคดีให้คุณ อาร์ตพศุฒม์ที่โรงพักสมุทรสาครนะครับ วันนี้มี 3 กรณีมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ2เคสแรกนี้ดีลจบไปแล้วเคสที่ 3 นี้เป็นคุณป้าวัย 63 ปีนะครับ เดินทางมาจากนครราชสีมาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่า เหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นทำไมคุณป้าถึงมาด่าคุณอาร์ตมาด่าเพราะอะไรแล้วผลการเจรจาเป็นยังไงนะฮะเรามาฟังคุณอาร์ตคุณอาร์ตสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้า ชื่ออะไรนะครับ
เห็นมาแซ่ลิมค่ะ
เพนมาแซ่ลิม จำได้ไหมครับว่าด่าอะไรผมไว้
จำไม่ได้ค่ะเพราะนานแล้ว
จำไม่ได้ว่านานแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณป้าฟังให้คุณป้าดูแล้วกันนะ ไอตัวนี้ มันแก่กว่าจุดจุดจุดเสียอีกไอดาราหน้าตัวเมีย คำถามที่หนึ่งคือด่าผมทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็ ไม่คิดว่ามันจะ
ไม่คิดว่าอะไรนะตอบไม่จบนะครับ
ค่ะไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ค่ะ
เดี๋ยวอนุญาตอาร์ตต้องถามเลยให้เขาอนุญาตเรา
โอเคนั้นโอเคนะครับ ก็เคสนี้นะครับ จะเป็นเคสที่เขาอนุญาตให้เราไลฟ์สดนะฮะอนุญาตไหมครับอันนั้นขอแนะนำตัว
ค่ะอนุญาตค่ะ เห็นมาแซ่ลิมค่ะ
อนุญาตให้ไลฟ์สดนะครับให้เผยแพร่ในโซเชียลอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ
อนุญาตค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะครับ
เพราะว่าเราผิดจริงค่ะ
โอเค ตามคำถามที่หนึ่งครับผม ไอ้หน้าตัวเมียนี่มันหน้าแก่กว่าคุณจุดจุดจุดเสียอีกไอ้ดาราหน้าตัวเมีย
ต้อง
แบบนี้เรียกคำด่าไหมครับ
ก็คงเป็นเขาด่าค่ะแต่ว่าตอนนั้นอาจจะแบบว่ารู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ด่าไหมฮะ ครับ
ก็ยอมรับผิด อันไหนที่มันผิดเราต้องคิดว่าตัวเองผิดก็คิดผิดค่ะ
ด่าครับ
เคยรู้กฎหมายข้อนี้บ้างไหมคะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆถ้ารู้ก็คงจะแบบว่าโซเชียลอาจจะไม่เล่นด้วยซ้ำไป
อือฮึ
ค่ะ
แล้ว เกลียดอะไรผมเหรอถึงด่าผม
อืมไม่เกลียดแล้วค่ะ
ไม่ใช่ตอนที่พิมพ์อ่ะเกลียดอะไรผมเหรอถึงกล้าด่าคนที่ไม่รู้จักว่าไอ้หน้าตัวเมีย
อืมจริงๆก็ไม่ได้เกลียดนะคะแต่ ไม่รู้เพราะอะไร
แต่ ไม่รู้เพราะอะไร
ค่ะ
ด่าตามคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะอาจจะใช่เพราะว่าไม่ใช่ว่าเกลียดเพราะว่าดาราเราไม่เคยเห็นหน้าเห็นแต่ว่าแสดง
ด่าตามคนอื่น ไม่แต่ทำไมถึงบอกว่า
ละครแสดงละครเราก็ดูนะคะ
แต่ทำไมถึง
อือฮึ
เหรอฮะ
ก็คงตามกระแสลักษณะว่าอาจจะเป็น
ด่าตามกระแส
ค่ะคงจะเป็นคนโง่อะ คนแก่ที่อยู่บ้านนอกที่
อายุเท่าไหร่ครับ
63ค่ะ
อืม
ก็คง
คุณป้าไม่ขอให้ทนายสิทธิ์ แกนนำหรืออะไรที่คุณป้าหรือ FC คุณป้ามาช่วย
ป้าไม่มีค่ะเพราะว่าป้าไม่มีเงินตรงนั้นป้ารับจ้างกิน
คดีมั้งอะ ไม่ก็ไป ให้คนที่ อวยป้าว่าป้ามาด่าคนอื่นได้มาช่วยอ่ะ
ป้าไม่มีค่ะ ป้าไม่มีคนอวยค่ะ
มีใครชื่นชมไหมคะที่
ไม่มี ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มี
มาด่าคุณอาร์ตแบบเนี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่คุณป้าแบบว่าแฟน FC คุณป้าที่มากดไลค์กดชื่นชมคุณป้าทำไมคุณป้า ไม่มาให้ความช่วยเหลือคุณป้าทำไมมาโดดเดี่ยวเวลาเจอคดีแล้วมาโดดเดี่ยวอย่างเงี้ย
ป้าไม่มีป้าไม่มีใครเลย
นะครับ
แล้วคุณป้าบอกว่า ไม่มีเงินไม่มีอะไรแล้วทำไมคุณป้ามีเวลามาเล่น Facebook อะครับ
ก็คำว่ามีเวลา ทำงานเสร็จกลางคืนมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าตกลงมีหรือไม่มี
ค่ะ ทำงานเสร็จกลางคืนก็ต้องมีบ้างค่ะก็ต้องมีเวลาบ้าง
โอเคมันต้องมีเวลาบ้างเข้าใจแต่ว่า แทนที่จะเอา
มีเวลาด่าคนอื่นเหรอ
แต่แทนที่จะเอาเวลาไป
ใช่
หากับข้าวกิน
ใช่ใช่
เอาเวลาไปจะลงใจไปนั่งฟังเพลงกับเอาเวลาว่างมานั่งด่าคนอื่น
ใช่ ใช่ใช่อาจจะ
เหรอ
มันอาจจะ แย่ตรงนั้น
นั้นแสดงว่าด่าคนเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเป็นปกติก็
แล้วทำไม
จากนู้นมาก็ไม่เคยนั่นแล้วนะคะไม่ถึงว่า
เหรอครับ จริงป่ะที่ไม่เคยด่าใครอีกถ้าผมหาเจออะ
จริงค่ะ จริงจริงค่ะไม่เคยเพราะว่ามันว่าอาจ
ถ้าผมหาเจอถ้าผมหาเจอให้โพสเท่าไหร่
จะที่ว่าจากนู่นมาจากที่ว่าได้รับหมายรับอะไรก็โซเชียลนี่จะไม่มีเลย
อ่าฮะ แล้วถ้าผมหาเจออะ
อาจจะช่วงนั้น
อ่ะช่วงนั้นแล้วช่วงนี้อะ
ค่ะแต่ว่าช่วงที่จาก ไม่มีเลยรับรองได้ว่าตั้งแต่ได้รับตั้งแต่รับหมายไม่เคยนั่นเลยไม่เคยคอมเมนต์ให้ใครเลย
รับรองได้อ่ะ อืม ครับ อือฮึ
สาบานได้ดูได้เลยว่าตั้งแต่รับหมายจะไม่มีไม่มี
ครับแล้วต่อไปจะทำยังไงดี
ไม่มีค่ะไม่มีรับรอง รับรองค่ะ
ไม่
ก็แก่แล้วอาจจะตาย
รู้จักรู้จักคุณ รู้จักคุณอาร์ตเหรอครับถึงไปด่าเขาอะ รู้จักคุณอาร์ตก็เหรอฮะทำไมถึงไปด่าเขาอะเกลียดอะไรเขาอะครับ
อืมไม่ได้เกลียดค่ะไม่ได้เกลียด
คนไม่เกลียดกันนี่ทำไมเขาด่ากันได้ง่ายเลยเหรอครับเดี๋ยวนี้ คือถ้าป้าเป็นเด็กอายุ14 13หรือว่าเป็นวัยรุ่นเป็นเกรียนอย่างเงี้ยยังพอฟังได้อะ แต่คุณป้าอายุ63คุณป้าไม่รู้จักเขาไม่เคยเกลียดเขาแต่คุณป้าไปด่าเขาอะ ไปด่าเขาไอ้หน้าตัวเมีย พอเมื่อกี้มาที่โรงพักถามว่าคุณป้าด่าไหมคุณป้าไม่ได้ด่า ต้องถามย้ำถามซ้ำว่าคุณป้าด่าไหมคุณป้าก็บอกไม่ได้ด่าสุดท้ายคุณป้าก็บอกว่าด่าตกลงคุณป้าด่าหรือไม่ด่าครับ
ถ้าคำว่านั่นก็คงด่าก็ด่าค่ะ ป้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่ามันผิดไปแล้วมันผิดไปแล้วป้าผิดค่ะป้าผิด
เอ้าป้า มันเดี๋ยวที่ไม่ใช่เราต้องแยก กันก่อนเราต้องแยกกันเป็นเรื่องๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะ คำว่าด่ากับด่าไปแล้วที่สิ่งที่ผมถามคือ คำว่าหน้าตัวเมียคือด่าไหม เนี่ยทุกวันนี้ป้าก็ยังไม่ตอบหรือว่าที่บ้านป้าใช้คำว่าหน้าตัวเมียเป็นเรื่องปกติ
ไม่ค่ะ
แล้วด่าไหม
ไม่เคยด่าไม่ค่ะด่าค่ะ
ฮะหน้าตัวเมียด่าไหม
ค่ะ ยอมรับค่ะ
สรุปด่าไม่ด่า
ด่าค่ะ
ด่า แล้วด่าเพราะอะไรอ่ะ
ก็อย่างที่บอกตามกระแสอาจจะ ช่วงนั้นอาจจะที่ว่า
ที่ว่าพูดให้จบครับ
เขาพูดมาแล้วก็อาจจะแบบว่ามันอาจจะว่าไม่ผิด
ฮะ
พูดไปแล้วอาจจะไม่ผิดตอนนั้น
พูดไปแล้วอาจจะไม่ผิด
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งมีคนมาด่าไอ้ ป้า ชอบป่ะ
ไม่ชอบค่ะ
แล้วคิดถึงใจเขาใจเราบ้างป่ะเวลา
ค่ะ
สนุกไหมเดินทางมาจากไหนนะครับเนี่ย
ด่านขุนทดค่ะ
ด่านขุนทดจังหวัด
โคราชค่ะ
โคราชสนุกไหมฮะเดินมา
ไม่ค่ะ ไม่สนุกเลย
มีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ก็ ขอโทษขออภัยค่ะ คือ คนผิดก็ต้องยอมรับว่าผิด ก็ยอมรับผิดค่ะ
แล้วบทเรียนครั้งนี้จะเตือนสติพวกเกรียนคีย์บอร์ดยังไงอ่ะ
ค่ะ ก็คงไม่เล่นแล้วค่ะไม่เตือนอะไรแล้วไม่เตือนใครแล้วเพราะว่าก็คงไม่เล่นแล้ว
กรรมใครกรรมมันแล้วใช่ไหมต่อไปเนี้ย
ค่ะ
แล้วคุณป้าเคยรู้ไหมว่าคนที่ทำอย่างเงี้ยเคยโดนคดีมากันเยอะแล้วอ่ะแล้วไม่คิดเหรอว่าตัวเองจะโดนสักวันหนึ่งอ่ะ
อ่ะโอเคนั้นอันคำตอบคำถามนี้มันอาจจะยากไป
โอเค
ตามกระแสคำว่าตามกระแส
ค่ะ
กระแสดีๆมีให้ตามทำไมไม่ตามอ่ะ
ก็ว่างั้นแหละเพราะว่ามันคนอาจจะเป็นแบบ
กระแส
สติ
กระแสรักพระมหากษัตริย์เยอะแยะ
ปัญญา ค่ะ
ทำไมไม่ทำตามอ่ะครับ
สติ ก็รักค่ะพระมหากษัตริย์ไม่เคยลบหลู่
อ่าฮะโอเคกระแสที่
รักอยู่ ไม่เคยว่าไม่นั่นกราบไหว้ทุกวัน
โอเคอ่านั้นจบโอเคเอาโอเคนั้นกลับว่าทุกอันจบ
ที่บ้านมีแบบมีรูปในหลวงตลอด
โอเคงั้นจบไม่เป็นไรกระแสดีๆมีตั้งเยอะ
ค่ะ
ทำไมป้าอายุ63แล้วป้าไม่ตามมั่งอ่ะ
ก็ แต่คน
อย่าบอกว่าโง่อย่าบอกว่าอยู่บ้านนอก
ไม่ดีค่ะเป็นคนไม่ดีว่างั้นเถอะค่ะ
เอออย่าบอกว่าโง่อย่าอยู่บ้านอย่าบอกว่าโง่อย่าบอกว่าอยู่บ้านนอก
ค่ะ ค่ะ
คนบ้านนอกไม่ได้คนโง่คนไม่ดีครับ คนบ้านนอกมาช่วยผมซื้อเครื่องออกซิเจนก็เยอะ
ค่ะ
มาช่วยพิษ PPE ก็เยอะ ด่าคนเป็นสันดานเหรอครับหรืออะไร
มันไม่ได้สันดานนะคะเพราะว่ามันแบบว่า
เหรอครับแล้วทำไมถึงกล้าด่าคนที่ไม่รู้จักคำว่าหน้าตัวเมียขนาดเนี้ย
ก็ยอมรับผิดแล้วค่ะก็ขออภัย
ไม่ก็รู้ว่ายอมรับผิดแล้วรู้ว่ายอมรับผิดแล้ว แต่ทำไมถึงกล้าด่าคนที่ไม่รู้จักขนาดนี้ ผมจะกล้าแค่ผมไม่รู้จักคนนะ
ค่ะ
ผมไม่รู้จักคนนะผมยังไม่กล้าใช้คำว่ามึงกับคนอื่นเลย คุณตลอด
ค่ะ
หรือไม่แก ผมยังไม่กล้าคำว่ามึงเลยแต่ป้าอายุ63กลับใช้คำว่าหน้าตัวเมียกับคนที่ไม่รู้จัก เพราะอะไรอะครับ หืม เพราะอะไรอะครับ
ตอบได้ไหมคะ
ก็เท่าที่ตอบนะคะเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการอาจจะว่าคิดว่ามันไม่ค่ะ
รู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าอายุสัก10 ขวบ 8 ขวบนี่ก็ว่า
ค่ะ
กระแสดีๆมีตั้งเยอะ
ไปอย่าง
ใช่
กระแสดีๆมีคนไปช่วยคนทำไมป้าไม่เข้าไปชมบ้างอะไปตามทำไมไอ้เพจที่แม่งแบบ สร้างความแตกแยกให้สังคมตามทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจ ตามจังไอ้คนอยู่เมืองนอกอะตามจัง มันสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยตามจังเลย คนเมืองไทยที่เดือดร้อน
หลังจากที่ด่าอาร์ตแล้วอ่ะ ได้ไปดูในโปรไฟล์อาร์ตบ้างไหมว่าอาร์ตเขาช่วยคนขนาดไหน
ช่วยค่ะช่วย
ดูไหมคะ
ดูค่ะ
ดูป่ะ
ดูแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
ก็ดีค่ะ
เสียใจมั่งไหมที่ไปด่าเขาอ่ะ
ก็จากนั้นก็ เสียใจค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเพราะว่าคือมันผิดไปแล้วอะก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงคอมเมนต์ไปแล้ว
ก็ยอมรับสารภาพเนาะ
ค่ะ ก็คอมเมนต์ไปแล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไงลบยังลบไม่เป็นเลยค่ะ
ลบยังลบไม่เป็นแต่เม้นเป็น
ค่ะ
ยังเป็นอย่างเดียว
ลบไม่เป็นจริงๆค่ะ
เอาไงเป็นที่จบก่อน
จบเถอะ
อ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับ มองกล้องนะฮะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะคุณนัทเป็นคนแบบว่า คือไม่เอาเรื่องก็ดีแล้วค่ะก็
ไม่ใช่ไม่เอาเรื่อง
เราก็ยอมรับผิดยอมรับผิด
รู้ได้ไงว่าคุณอาร์ตเขาไม่เอาเรื่อง
อย่าไม่ใช่ไม่เอาเรื่องครับใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ไม่เอาเรื่องครับใจเย็น
ค่ะ
อยากจะเตือนคนที่ทำแบบนี้ยังไง
ก็ ถ้าจะคอมเมนต์อะไรก็ให้คิดก่อน
คุกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้รับหมายเรียกกับการได้รับหมายเรียกแล้วรู้สึกยังไง
ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยค่ะ เรื่องอย่างเงี้ยไม่เคยแล้วก็
แล้วได้ไปปรึกษาใครมั้งไหมพอได้รับหมายเรียกแล้วอ่ะ
ช่วงแรกไม่ปรึกษาใครเลยค่ะก็พอมาปุ๊บพอนั่นเสร็จก็เตรียมตัวว่าจะหาเงินที่ไหนมาค่ารถมา
แล้วช่วงที่สอง
เพราะว่า คือต้องมายอมรับผิดก่อน
อืม
อย่างน้อยอย่างว่าเราผิด
ถูกละ
มองกล้องแล้วอยากจะบอกอะไรฝากบอกอะไรครับ
ใช่ไหมฮะ ก็ฝากบอกทุกคนค่ะที่คอมเมนต์อะไรที่มันแบบว่า
อย่าไปด่าชาวบ้านเขา
ไม่ดีอย่าไปด่าชาวบ้านเขาค่ะ
มันไม่สนุกเลยใช่ไหมเป็นคดีความ
ค่ะไม่สนุกค่ะไม่สนุกเลยค่ะ
การเป็นคดีความมันไม่สนุก
ใช่ใช่
การที่จะ enter อะไรจะด่าใครตระหนักไว้เลยว่าทุกคำด่ามีราคา เวลาครุฑบินไปถึงบ้านหมายเรียกไปถึงบ้านเนี่ย คุณชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยนละ นอนหลับไหมเจอหมายเรียกเนี่ย
ไม่หลับค่ะ
นอนไม่หลับ
แต่เมื่อคืนไม่หลับเลยตอนก่อนที่ว่านั่นอาทิตย์มาก็จะหลับไม่หลับเลย
ทุกข์ขนาดไหน และคิดไหมว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่เสียเงินเสียทองเดินทางมาค่ารถค่านู่นค่านี่
อย่างน้อยก็เสียค่ารถนะคะเพราะว่าไม่มีรถแล้วก็มาที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมายังไง จะนั่งรถมายังไงจะอะไรยังไงก็ทุกตั้งแต่โน่นมาก็ทุกเลยว่าเราจะมายังไง
แล้วเวลาที่จะต้องไปทำมาหากินก็ต้องเสียเวลาเป็นวันๆในการเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
ใช่ค่ะ ไม่ใช่วันเดียวค่ะหลายวันเลยเพราะว่าเราจะต้อง
หลายวัน แล้วเนี่ยมายังไงเนี่ยนั่งรถอะไรมา
เช่ารถเข้ามาค่ะ
เช่ารถมาเสียไปเท่าไหร่
งวดที่แล้วก็เอา3,000
ครั้งที่แล้วมาหนึ่งรอบแล้วแต่ว่าคุณนัทไม่อยู่
ค่ะ ค่ะงวดนี้เขายังเติมน้ำมันยังเดี๋ยวว่าเขาเติมน้ำมันมาเขายังไม่รู้ว่าจะเอาเท่าไหร่
ก็เนี่ยไงเขาเรียกว่าเสียหายหลายแสนไง
ค่ะ
เสียยุบเสียยาบเสียเวลาเสียสติเสียอารมณ์ เงินเงินทองทองอะเสียอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ด้วย และคิดไหมว่าจะติดคุกอะครับ
ก็ คิดหาแต่ว่าถ้า เราไม่มีอ่ะเราผิดเราก็ต้องยอมรับผิดคำว่าผิด ใช่ไหมคะเราผิดจริงเราไม่ใช่
ไม่รู้มองกล้องเลย
เราผิดจริงเราไม่ใช่ว่าเราไม่ผิดเราผิดจริง ที่เราพูดไปคือเราที่เราคอมเมนต์ไปเราผิดจริงไม่ค่ะ
แล้วจะทำอีกไหมถามจริงเหรอแล้วจะทำอีกไหม จะใช้อวตารนะคราวนี้แบบกูพลาดไปแล้วกูใช้ชื่อจริงต่อไปกูจะทำอีกกูจะใช้อวตาร
ไม่เคยค่ะ เรื่องอวตารนี่ทำไม่เป็นเลยยังทำไม่เป็นเลย
อ่ะก็ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนก็แล้วแต่คุณอาร์ตว่าเขาจะตัดสินใจยังไงเพราะคุณอาร์ตเขาเป็นเจ้าทุกข์เขาได้รับเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเมตตาปาณีคุณป้ายังไงก็แล้วแต่ว่าคุณป้าจะทำให้เขาเชื่อถือได้ขนาดไหนว่าคุณป้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ขออวยพรให้คุณป้าโชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็แล้วแต่คุณอาร์ตอันนี้ผมไม่การันตีไม่ต้องมาไหว้ผมเพราะมันขึ้นอยู่กับคุณอาร์ต
โอเคครับงั้นขอจบไลฟ์เท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องค่า เสียหายหรืออะไรเดี๋ยวจะไปแจ้งในเพจแล้วกันนะครับขอบคุณครับ